สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายเรสิพาต้มมะกอพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องมะกอนี่ บ้านยายเอิ้นมะกอ คือมะเกาลัดนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มะกออีสาน เกาลัดอีสานค่ะ <laughs> มะกอเข่าพี่น้อง แพงเดี๋ยวนี้โลหนึ่งร้อยกว่าบาท โลละร้อยสาว มีปีละเทื่อพี่น้องหากินยาก ยายไปตลาดมายายซื้อ มาสิพาพี่น้องมาต้ม ต้มแล้วก็คั่วพี่น้องคั่วใส่ทราย ต้มให้มันสุกแล้วก็มาคั่วใส่ทรายมันยังกรอบ มามาเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มะเกาลัดอีสาน นี่ค่ะพี่น้องเขาก็ต้มทิ้งไว้เนี่ยนี่พี่น้องให้มันสุกเขาก็จังมาอั่น มาเบิ่งตอนขัวน้ำยายเด้อค่ะพี่น้อง ต้มทิ้งไว้โหดเป็นพุ่นแล้วครึ่งชั่วโมงพุ่นแล้วจังสิสุก มาเบิ่งน้ำยายเด้อพี่น้องสุกแล้วบ่ อืมสุกแล้วค่ะพี่น้อง มันถึงแล้วเป็นครึ่งชั่วโมงนะตักออกนี่ ตักออกแล้วก็ไปขัวค่ะเป็น วันนี้ก็รอไปการไปขัวด้วยค่ะพี่น้อง เอามือขัวน้ำยายแบบนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ที่จริงก็ขัวใส่ทรายพี่น้องยายบ่มีทรายยายเลยสิขัวใส่เกลือ นี่ค่ะพี่น้องขัวใส่เกลือเอาค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมาขัวน้ำยายบัดนี้ นี่การเอาขัวนี่เฮาบ่ให้มันติดเปลือกพี่น้อง บ่ให้ติดเปลือกให้มันหอม ขัวให้มันแห้งๆก็พอพี่น้องเพราะว่าเฮาต้มเฮาต้มสุกแล้ว เฮาบ่มีทรายเฮาเอาเกลือแทน ก็สิออกนัวๆทั้งเปลือกมันพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จนเปลือกมันสุกเป็นพี่น้องมันจังกรอบมันจังหอม มันจังร่อน มะกอเข่าบ้านยายเอิ้นมะกอเข่า แพงในพี่น้องมะกอนี่ มันมีสิปีละเทื่อ ฤดูกาลมันก็มีแต่ว่ามันก็บ่หลาย ใกล้แล้วค่ะพี่น้องเริ่มแตกแล้วค่ะเห็นบ่นั่น นั่นถ้ามันสุกมันสิแตก หอมพี่น้องคั่วแล้วมันหอม แซ่บ อืม นี่ค่ะพี่น้อง เกาลัดล่ะพี่น้อง เกาลัดอีสาน รสชาติเดียวกัน รสชาติอันเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ภาคอีสานก็สิจักอยู่ดอกเนาะค่ะมะกอ ในเมืองนอกก็เป็นเกาลัด แต่ว่ามันก็ถือกว่ากัน อันนี้มันโลละร้อยเศร้า เกาลัดโลนึงจังหลายร้อยสี่ห้าร้อยพุ่น นี่สุกแล้วค่ะพี่น้อง เด้อมากินน้ำยายแกะแกะแกะพี่น้อง แกะกินเหล็กมันเป็นของกินเหล่นพี่น้อง ของกินเหล่นแต่ของหากินยาก ปีละเทื่อจึงพอ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสุกแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยห่อนห่อนพี่น้องห่อนห่อนห่อน <laughs> ห่อนหลายห่อนหลายพอออกจากไฟใหม่ๆเนาะนี่ค่ะพี่น้องแกเนี่ยนี่ นี่ค่ะ เกาลัดอีสานค่ะพี่น้องมะกอค่ะพี่มะกอขาวมาเด้อมาแกะกินเหล็ดน้ำยายเด้อค่ะบัดนี้ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ขอเบิ่งโฆษณายายให้จบในเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีค่ะ